ฝากช่องด้วยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องแม่อีสาน
ฮักนะอีสาน
ฮักนะอีสาน
หนูกินไก่อะไรอ่ะลูก
ไก่ประยุกต์มีแต่กระดูกเนี่ยจะกินไหมเนี่ย
<laughs>
คนที่ดูอยู่นะก็บอกด้วยนะ อย่าซื้อนะ เพราะมันมีแต่นั่นอะไรไหม มันมีแต่ กระดูกนะ กระดูกเยอะมากนะ
หนูพูดเหมือนประยุทธ์มากเลยลูก
ไม่นะมันแบบมีแค่กระดูก นะ อันนี้ก็กระดูกนะกระดูกกินได้ กระดูก กินได้ เนี่ยหนังดู หนังกรอบกินได้ นี่ดู กระดูกนะกระดูก ร้อนร้อนร้อน มันร้อนมากเลย ดูนะ มันร้อน จะกิน หลายอย่างนะ กระดูกเยอะมากนะ เห็นไหมผมกัดไปกระดูกนะ นี่ดูดูดูนะกระดูกนะอันนี้สมองไก่ ผมแยกร่างกายของไก่ไม่ออกนะผมเดาไปมั่วๆ เนี่ยคุณอย่าด่าผมเพราะว่าผมเป็นบัฟฟาโลนะผมเป็นคนนะ
<laughs> ผมเป็นคนเหรอแล้วใครด่าท่านเป็นบัฟฟาโลล่ะครับ
ผมว่านะประชาชนเขาก็บอกให้ผมเล่าไม่รู้ทำไม
ไม่รู้ทำไม
ผม ไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำนะ
ผมไม่ได้ซื้อเรือดำน้ำ <laughs> แล้วใครซื้อล่ะครับ
ผมไม่ว่าป้อมซื้อนาฬิกาเยอะกว่าผมนะ
<laughs>
อร่อย
อร่อย
ถ้าผมขอถามคุณผู้ชมที่ประท้วงผมหน่อยนะว่า คุณประท้วงผมทำไม ผมทำอะไรให้นะ ผมไม่ทำส้มตำ ผิดสูตรหรือเปล่า แค่เขาทำผมล้อเลียนเนี่ยทุกคนต้องเกลียดผมขนาดนั้นเลยใช่ไหม ถ้าเป็นไม่ได้นะผมมีตังค์100 ล้านผมจะ ซื้อมาม่าให้ทุกคนกินนะ มาม่าบอกเลยว่าอันละ1 ล้านนะ
แล้วสรุปแล้วท่านจะลาออกไหมครับ
ไม่รับ ประเทศไทยต้องชนะ
ประเทศไทยจงชนะนะ
บอกเลยว่าอร่อยนะ
<laughs> ท่านชอบกินแบบนี้เหรอครับท่านชอบกินแบบพอเพียงเหรอครับ
ไม่ผมชอบกินแบบเต็มๆนะ
ก็เห็นไก่ท่านมีแต่กระดูกอะแสดงว่าท่านชอบกินแบบนี้
ใช่ผมไดเอทอยู่
ผมไดเอทอยู่ ท่านไดเอทหรือท่านไดอดครับ
ได้เอกครับ
ท่านน่ะไดเอทแต่ประชาชนจะไดอดแล้วครับ
อ๋อ แล้วคุณรู้ได้ไง
ก็ดูจากไก่ท่านดีครับไก่ท่านมีแต่กระดูก
ไปกับผม ไม่ได้กระดูก บางทีอาจจะกระดูกหมดเลยก็ได้ คุณเรียกผมสิเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นกระดูกนะผมไม่รู้มันคืออะไรนะเพราะผมโง่นะ
<laughs> ท่านโง่เหรอครับมิน่าล่ะหลายๆคนท่านชอบเรียกท่านว่าบัฟฟาโล
ครับ รู้แล้วนะ รู้แล้ว เนี่ยดู อันนี้ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไรแต่ที่ผมรู้น่าจะคือขี้ของมันนะขี้เนี่ยเป็นขี้
แล้วอร่อยไหมครับ
เอาขี้มันก็อร่อยนะเนี่ย อันนี้คือที่อันนี้ข้างนอกคือขี้ไก่ ที่สีขาวนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นบัฟฟาโล อร่อยนั่นเนี่ย ประเทศชาติต้อง ก็จะนะ ผมสร้างประเทศชาติด้วยเรือดำน้ำนะ
อืมฝากช่องฮักนะอีสานเป็น เหมือนประยุทธ์พูดหน่อยสิลูกฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อืม
ฝากด้วยช่องอักไม่อีสานนะ
ฮักนะอีสาน
อักไม่อีสานนะ
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ
กด Subscribe ด้วยค่ะ
ใครไม่กดไลค์ผมใช้โซเดียมโดบนะผมใช้โซเดียมโดบนะ
<laughs>
บอกว่าเอาเลยน้ำลุกนะคุณไม่กดนะ กดคนละหนึ่งนะใครกดเกินหนึ่งนะ ผมเอาเลยมันเอาไปถึงที่บ้านนะ
กดติดตามด้วยครับ
กดติดตามด้วยนะอย่ากดซ้ำนะอย่ากดซ้ำอย่ากด
<laughs>
แล้วนะ
สวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวเวลา